แอปว่าเล่นเป็นนะเห็นไหมเป็นอย่างรวดเร็วดูเก๋าขึ้นมาอีก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอ่าเอาง่ายที่สุดเลยเอาไหมเขาเรียกว่า รูด <laughs> เวลาคิดอะไรไม่ออกเวลาถามมือเบสคนอื่นๆรุ่นพวงรุ่นพี่หรือวงอื่นๆคิดอะไรไม่ออกให้รูดเลยหรือทำคอร์ดผิดจำอะไรไม่ได้ให้รูดรูดคืออะไรอ่ามันคือการรูดสายอย่างนี้แหละฮะ อ่า แต่จะใช้ตรงไหนใช่ไหม ดูตัวอย่างไปอย่างไวเป็นง่ายๆได้เลย ได้ยินป่ะ อันนี้เล่นปกติไปก่อน นี่เล่นปกติไปก่อน
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางความผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ น้ำหนาวขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีทางเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ
ทุกครั้งที่จะส่งหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นท่อนร้องจะเปลี่ยนเป็นท่อนฮุกจะเปลี่ยนเป็นท่อนดนตรีนะฮะอยากเพิ่มเทคนิคเพิ่มลีลา <laughs> เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรสีสันของเพลงแต่อย่าใช้เยอะใช้เยอะไปเฝือแล้วเพื่อนก็จะรู้ว่าอะไรนักหนา <laughs> เพราะเพื่อนก็ต้องก็ต้องจับจังหวะเราใช่ไหมฮะกลองก็ต้องจับ เสียงกระบีดเรามือกีตาร์ก็ต้องจับคอร์ดกับเราเราเป็นคนกลางที่ต้องเป็นคนเชื่อมจังหวะกับเมโลดี้ดังนั้นเบสอย่ารูดเยอะเออรูดเฉพาะท่อนส่งแล้วจะจะจะดูเท่ <laughs> แต่ทีนี้มันจะมีจังปัญหานิดเดียวคือเราต้องไวหนึ่งคือต้องไวสองก็ต้องฝึกหน่อยว่าถูถูเดี๋ยวมันจะเจ็บนิ้วสาม ก่อนที่จะเข้าอ่ะต้องเข้าให้ทันไอ้ถูเนี่ยมันจะเท่แต่ว่ามันจะต้องเข้าห้องต่อไปให้ทันปกติถูก็ อ่าแต่ถ้าถูแม่นๆให้รู้สึกว่า อ่าคอร์ดเดียวกันแต่คนละคีย์คนละเสียงถูอย่างนี้แล้วมันเท่ขึ้นอย่างเช่น อ่ายังไงใช่ไหมง่ายๆ ให้จำว่าตรงนี้เป็นหัวเบสแล้วก็ให้จำว่าตรงนี้มันมีสองจุดเห็นไหมอันอื่นมีจุดเดียวหมด เออไอเนี้ยมันมีสองจุดอยู่อันหนึ่งให้จำว่าอันนี้เปรียบเสมือนหัวเบส อีกอันหนึ่งดังนั้นถ้าคุณจะกด C มันก็คือจุดที่สองถูกป่ะ เออคุณก็ถูไปที่จุดที่สองที่คุณเห็น อ่าถ้าคุณ A ข้างบน A คือจุดที่สามเห็นไหมหนึ่งสองสามที่มันมีเนี่ยที่เขาไว้ให้จำเร็วๆเนี่ยคุณก็ถูไปถึงจุดที่สามเลย นักมายากล กลับไปให้ทันบูตึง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 ถูเฉพาะ ท่อนส่ง จะเข้าร้องละจะเข้าโซโล่ละจะเข้าฮุกละอ่า ค่อยถูไม่ต้องไปถูตรงกลางเพลงพร่ำเพรื่ออ่าข้อสองถูใกล้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถูยาวๆข้อสาม ดูตรงจุดตรงนี้ อ่าแล้วจะถูไปถึงจุดนี้ มันคือคอร์ดเดียวกันแต่คนละเสียงเสียงสูงเสียงต่ำลงก็เอาสูงถูกลับขึ้นไปก็ดูให้เหมาะกับเพลงถ้าเพลงช้าอันไหนเหมาะก็ใช้เพลงเร็วไม่เหมาะก็ไม่ต้องใช้ โอเค อ่ามีแต่เธอก็ถูได้ ถูได้หมด โอเค ถูได้หมดเออไม่ยากดูซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะง่ายเป็นเร็วเท่เออโชว์เก๋า <laughs> เล่นดนตรีเป็นง่ายๆภายในสองนาทีห้านาทีก็เป็น ไปแล้ว บ๊ายบาย